เรามีค่าใช้จ่ายอยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยห้าสิบ เมื่อหักกับรายได้เราจะได้กำไรอยู่ทั้งสิ้น เจ็ดพันสองร้อยห้าสิบ บาทก่อนหักภาษีด้วยนะครับ ก็ อืม ถ้าหักภาษีแล้วก็มูลนิธิดีๆนี่เองอะไม่ขาดทุนนะ ไม่เหลืออะไรเลย ยี่สิบห้า บิลต่อวันไม่พอจริงๆ แต่ในมุมของการคืนทุนเหรอ ลองคิดดู หนึ่งร้อยยี่สิบ เดือนคืออะไร สิบ ปี สิบ ปีพอดีครับ เป๊ะ โอ้ เหนื่อย
ตัวเลขที่ใช้ในการวิเคราะห์เป็นเพียงการสมมติขึ้นมา อาจมีเนื้อหาคลาดเคลื่อนจากความเป็นจริง ที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลก่อนตัดสินใจลงทุน
สวัสดีครับ กลับมาพบกับรายการเจ๊งในกระดาษ รายการที่จะสอนให้คุณเจ๊งในกระดาษจะได้ไม่ไปเจ๊งในชีวิตจริงนะครับ อี พี นี้ยังคงอยู่กับธุรกิจแฟรนไชส์เหมือนเดิม เพราะว่าเสียงเรียกร้องเข้ามาเยอะมากว่า เฮ้ย อยากได้แฟรนไชส์นั้นแฟรนไชส์นี้เราก็เลยพยายามจะคัดเลือกรูปแบบแฟรนไชส์ที่แตกต่างกันออกไป ไม่ว่าจะเป็นร้านกาแฟ ร้านโชห่วยหรือร้านสะดวกซื้อ ร้านชาที่เป็น kiosk จริงๆก็จะเห็นว่ารายการเจ๊งในกระดาษของเราเนี่ยพูดถึงแฟรนไชส์เป็นหลัก แต่อยากจะบอกว่าเดี๋ยวต่อไปเราจะพูดถึงธุรกิจอื่นด้วย แต่เราเลือกรูปแบบแฟรนไชส์มาเล่าให้ฟังก่อน เพราะว่าเห็นว่าคนทั่วไปสนใจ แต่จริงๆแล้วใครอยากเปิดโฮสเทล ใครอยากเปิดร้านยาเอง ใครอยากเปิดธุรกิจหอพักเอง แล้วไม่รู้ว่าจะเริ่มวิธีคิดลงทุนหรือสร้างแบรนด์เองยังไง เดี๋ยวเราจะมาสอนวิธีคิดด้วย แต่ขออนุญาตหาเวลาทำการบ้านด้วย แล้ววันนี้เรายังอยู่ในธุรกิจอาหารเหมือนเดิม แต่เราจะมาอยู่ในธุรกิจที่เรียกว่าเป็นซาลาเปาแต่ไม่ใช่ร้านซาลาเปาทั่วไปที่เราเห็นกันแน่นอน เพราะถ้าเป็นร้านซาลาเปาทั่วไปความน่าสนใจอาจจะไม่เยอะ ถูกไหม แต่วันนี้เราเลือกร้านซาลาเปาที่เขาใส่ความเป็นแบรนด์ ใส่ความเป็นแฟชั่น ใส่ความเป็น character เข้าไป แล้วก็แบรนด์นี้เขาขยายสาขาไปที่ต่างประเทศด้วย อันนี้คือความน่าสนใจ เราก็เลยเลือกแบรนด์นี้มาคำนวณให้ทุกคนได้ดูกัน ชื่อว่าแบรนด์ Phoenix Lava ผมเชื่อว่าหลายคนก็คงเคยได้ยินแบรนด์ Phoenix Lava อยู่บ้าง แต่ว่าคนส่วนใหญ่อาจจะคิดว่าแบรนด์ Phoenix Lava จะขายแต่ซาลาเปาเป็นหลัก จริงๆไม่ใช่นะ ยังมี line product อื่นๆมากมายเต็มไปหมดเลย ซึ่งเดี๋ยวเราจะค่อยๆเรียบเรียงแล้วก็เล่าให้ฟัง ทีนี้เรามาดูที่มาของแบรนด์ Phoenix Lava คือผมก็ไปหาข้อมูลมา เขาบอกว่า Phoenix Lava เริ่มต้นจากหอพักในเมืองฟุกุโอกะประเทศญี่ปุ่นปี สองพันสิบสี่ เข้าใจว่าตัวเจ้าของอ่ะไม่เรียนก็ต้องไปทำงานแหละ เราเคยฟัง story เข้ามาในระดับหนึ่ง แล้วก็เขาก็ทำ อาร์ แอนด์ ดี จนเจอซาลาเปาในแบบที่เขาชอบ มีความเป็นญี่ปุ่น ซาลาเปามันดูไม่เป็นญี่ปุ่นถูกไหมมันดูเป็นจีนๆ แต่เนื่องจากเขาไปอยู่ญี่ปุ่นมา แล้วเขาก็ไปเห็นว่าขนมญี่ปุ่นเนี่ยมันดูมี story เรื่องราว product มันมีความแตกต่าง ไม่ได้แตกต่างโดยเฉพาะ packaging อย่างเดียวนะ แต่ในญี่ปุ่นน่ะเขาแตกต่างในเรื่องวัสดุที่มารูปแบบ คือเขาแตกต่างทั้งหมดเลย Phoenix Lava ก็เลยคิดว่าเขาจะทำซาลาเปาแบบไหนที่มีตัวตนของตัวเอง มีความเป็นญี่ปุ่นและมันแตกต่าง สำคัญที่สุดคือมันต้องขายได้ราคาด้วย เพราะไม่งั้นคือต้นทุนของเขาอาจจะไปสู้กับแบรนด์ซาลาเปาที่มีโรงงานการผลิตวันละแสนลูกไม่ได้ นั่นก็คือต้นทุนเขาอาจจะสูงกว่าซาลาเปา ทั่วไปในตลาด เขาก็เลยต้องทำ product เขาให้ differentiate ขึ้นมาแตกต่างขึ้นมาใส่ branding เข้าไป ใส่ความสนุกสนานเข้าไป ก็ทำให้แบรนด์ของเขามันเติบโตขึ้นมาได้ เขาบอกว่าปัจจุบันเขามีอยู่ ยี่สิบเก้า สาขา รวมสาขาที่ประเทศมาเก๊าด้วย โอ้อันนี้เป็นแบรนด์ที่น่าสนใจที่สามารถขยายไปต่างประเทศได้ ทีนี้ในส่วนของ product ของเขาเนี่ยเขาบอกว่าเขามีทั้งซาลาเปา มี Japanese Cake and Bakery มีโมจิที่เป็นสไตล์แบบโอซาก้า มีติ่มซำ มี light meal พวกข้าวที่ทำง่ายๆ แล้วก็มีเครื่องดื่มแบบญี่ปุ่น Japanese Drink เอส เค ยู เขามีค่อนข้างเยอะ ผมเข้าใจว่าพอเขาต้องการขยายสาขาไปทั่วประเทศ เขาเลยต้องมี line Product ที่เรียกว่าค่อนข้างหลากหลายตอบโจทย์กับแต่ละทำเล ถ้าเป็นทำเล kiosk ผมเชื่อว่าเขาก็คงโฟกัสขายซาลาเปาเป็นหลัก แต่บางทำเลที่เป็นโมเดลแบบนั่งทานหรือเป็น dine-in เนี่ยเขาเลยต้องมีอาหารด้วยเพื่อเพิ่ม ticket size หรือ average check ขึ้นไป รวมไปถึงการที่เขามีเมนูเครื่องดื่มเนี่ยก็เป็นการเพิ่มยอดขายเพิ่ม upsell ไปในตัว เพราะว่าแทนที่เราจะขายซาลาเปาเป็นลูกๆ เราอาจจะขายเป็น set menu เลยก็ได้ ซึ่งราคาซาลาเปาของเขาอยู่ที่ประมาณ สามสิบเก้า บาท แล้วก็ผมไปทำการบ้านเพิ่มเติมเนาะว่าแล้วรายได้เฉลี่ยของ Phoenix Lava อยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ ก็ปรากฏว่ารายได้เฉลี่ยหรือเราเรียกว่า Ticket Average เนี่ยอยู่ประมาณสัก หนึ่งร้อยสี่สิบ บาท ถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ บาท ต่อบิลนะ คือต่อบิล เพราะว่าบางทีเราไม่รู้หรอกว่าคนหนึ่งซื้อไปกี่ลูก เพราะเราเราเดินไปซื้อที่ kiosk ถูกไหมครับ แต่ถ้ามันเป็นแบบร้านอาหาร dine-in หรือนั่งทานทั่วไป เราจะคิดเป็นรายได้เฉลี่ยต่อหัวได้ เพราะเราจะรู้ว่าโต๊ะนี้มากี่คน โต๊ะนี้สั่งยอดเงินเท่าไหร่ พอเอาบิลโต๊ะนั้นมาหารด้วยจำนวนลูกค้าก็จะเป็นรายได้เฉลี่ยต่อหนึ่งหัว อันนี้เราจะรู้ แต่ถ้าเป็นเป็นประเภทร้านกาแฟ ร้านที่เป็น kiosk อาหารที่มันเป็นซื้อ Grab and Go ไปกินอ่ะ บางทีคนซื้อคนเดียว แต่เขาซื้อไปฝากเพื่อนอีก สาม คน ฉะนั้นเราจะไม่รู้เลยว่าจำนวนลูกค้าเท่าไหร่ สิ่งที่เราต้องคิดก็คือเราต้องคิดเป็น Ticket Average หรือว่าต่อหนึ่งบิลเนี่ยเขาซื้อเราประมาณเท่าไหร่ ซึ่งก็ทำการบ้านมาอยู่ประมาณสัก หนึ่งร้อยสี่สิบถึงหนึ่งร้อยแปดสิบ บาท ทีนี้สิ่งที่เราจำเป็นจะต้องรู้ก็คือใครที่สนใจแฟรนไชส์ของ Phoenix Lava เนี่ย อย่างแรกเขาบอกต้องเป็นนิติบุคคล ฉะนั้นใครเป็นบุคคลธรรมดา ถ้าอยากซื้อแฟรนไชส์นี้ต้องอยู่ในรูปแบบนิติบุคคลนะ ผมว่าในเรื่องของในมุมธุรกิจแหละ แวตรับแวตจ่ายอะไรพวกนี้ การขายของมันจะได้ดูเป็นระบบมากยิ่งขึ้น แล้วก็มีเงินลงทุน มีเงินหมุนเวียน คำว่ามีเงินลงทุน มีเงินหมุนเวียน คือมีเงินลงทุนไม่พอต้องมีเงินสดสำรองด้วย แล้วก็ปฏิบัติตามเงื่อนไขของ Phoenix Lava กำหนด ทีนี้รูปแบบของแฟรนไชส์เขาบอกมี สอง รูปแบบ หนึ่ง คือรูปแบบในอาคารและรูปแบบนอกอาคาร ถ้ารูปแบบในอาคารเนี่ยก็จะตั้งอยู่ในห้างสรรพสินค้า community mall โรงพยาบาล ปั๊มน้ำมัน อาคารสำนักงานเป็นต้น ถ้าอยู่ในรูปแบบ kiosk ต้องใช้พื้นที่ เก้าถึงยี่สิบ ตารางเมตร แต่ถ้าอยู่ในรูปแบบของ shophouse คือมันจะมีพื้นที่นั่งเข้ามานิดหนึ่ง มีการตกแต่งร้าน ก็จะมีพื้นที่ประมาณสัก สามสิบถึงหกสิบ ตารางเมตรนะครับผม แล้วก็มี criteria คือต้องมีคนสัญจรไม่น้อยกว่า หนึ่งพันสองร้อย คนต่อวันด้วย แล้วก็เขา mark ไว้เลยนะว่าต้องมีพื้นที่จอดรถ แสดงว่าเขาไปทดลองขายมาแล้วว่า ลูกค้าประเภทนี้คือลูกค้าที่เหมือนขับรถจอดซื้อแล้วก็ออกไปเลย ฉะนั้นจำเป็นต้องมีที่จอดรถด้วย ส่วนรูปแบบที่สอง รูปแบบนอกอาคารเนี่ยจะอยู่ในฐานะของแบบพื้นที่โล่งพื้นที่ในปั๊มน้ำมัน community mall ก็ได้ที่เราสร้างอาคารขึ้นมาเลย แต่ว่าต้องสังเกตมองเห็นได้ง่าย แล้วก็ต้องขออนุญาตมีระยะถอยร่นตามกฎหมาย แต่เหมือนเดิมคือต้องมีที่จอดรถด้วยทีนี้ประเภทของเงินลงทุนและรูปแบบการลงทุนเนี่ยเขาบอกมีอยู่สี่รูปแบบ มีรูปแบบปั๊มน้ำมัน อาคารพาณิชย์ ห้องในห้างสรรพสินค้า kiosk ใน community mall ถูกที่สุดก็คือเป็นรูปแบบ kiosk ใน community mall หรือในห้างลงทุนที่ เจ็ดแสนห้าหมื่น บาทรวมทุกอย่างละ ถ้าเป็นรูปแบบเป็นห้องปิดในห้างสรรพสินค้าจะลงทุนที่ประมาณ แปดแสนหกหมื่นห้าพัน บาท ถ้า built in สร้างเป็นอาคารพาณิชย์เลยจะอยู่ที่ หนึ่งล้านแปดหมื่นห้าพัน บาท แล้วก็ถ้าอยู่ในรูปแบบปั๊มน้ำมันจะอยู่ที่ แปดแสนหกหมื่นห้าพัน บาท แต่ว่าค่าใช้จ่ายนอกเหนือจากตรงนี้ก็คือเขามี royalty fee สามเปอร์เซ็นต์ มี marketing fee สองเปอร์เซ็นต์ จากยอดขายรายเดือน แล้วก็มี พี โอ เอส รายปีอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่นแปดร้อย บาทต่อปี แล้วก็หลังครบสัญญาแรกสามารถเลือกต่ออายุจะเป็น สาม ปีหรือ ห้า ปีได้ ซึ่งผมไม่แน่ใจว่าถ้าเราจะต่ออายุสัญญาแฟรนไชส์เนี่ยเราต้องมีค่า franchise fee เพิ่มเติมหรือเปล่า แต่ผมเชื่อว่าพวกนี้ต่อรองได้ ทีนี้ในโมเดลที่เราจะเลือกมาคำนวณ เราเลือกโมเดล kiosk ใน community mall หรือในห้างสรรพสินค้า เพราะว่าผมคิดว่าอาหารประเภทซาลาเปาอ่ะจะให้เปิดเป็นพื้นที่นั่งกินเลยอ่ะโอเคแหละ มันอาจจะได้ticket size ที่มันใหญ่มากขึ้น แต่ในมุมผมผมอาจจะมองว่ามันไม่จำเป็น ต้องบอกว่าสินค้าประเภทซาลาเปาพวกนี้เขาเรียก impulse buy impulse buy คือมันจะไม่ใช่เป็นเหมือน destination ที่อยู่ได้ด้วยตัวมันเองที่อยู่ดีๆ แบบถูกยิง ad เฮ้ยซาลาเปาแบรนด์นี้น่าสนใจจังแล้วเราขับรถไปทาน มันอาจจะไม่ได้อยู่ในรูปแบบนั้น แต่มันอาจจะอยู่ในรูปแบบที่เราเดินเข้าห้างสรรพสินค้ากำลังจะกลับบ้าน เดินเข้าไปในชั้นล่างแล้วก็เจอ kiosk อันนี้ตั้งอยู่แล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยอาหารน่าสนใจ แล้วก็ซื้อกลับบ้านไปทาน หรือจะซื้อทานระหว่างเดินดูของนู่นนี่ไปด้วยก็ได้ ผมเลยมองว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยรูปแบบโมเดลที่เหมาะกับแฟรนไชส์ซีของ Phoenix Lava น่าจะอยู่ในรูปแบบของ kiosk หรือ mall ซึ่งไม่รู้นะว่าคิดถูกหรือเปล่า ต้องไปถามเจ้าของแฟรนไชส์เอง แต่อันนี้คือมองในมุมมองคนนอกว่า เอ๊ะ ถ้าเกิดเราไปตั้งร้าน Phoenix Lava ในอาคารพาณิชย์ มันจะมีคนเดินมา Phoenix Lava เพื่อมานั่งกินข้าว กินซาลาเปาแล้วจิบน้ำไปด้วยเหรอ มันคนแปลกๆ เพราะว่าถ้าเขาอยากจะจิบน้ำเขาคงเข้าคาเฟ่ไหมถ้าเขาอยากจะกินข้าวเขาเขาคงจะเข้าร้านข้าวไหมเรายังนิยามไม่ถูกเลยว่า เอ๊ะตกลง Phoenix Lava มันคืออาหารคาวหรืออาหารหวานวะ มันจะเป็นคาเฟ่ก็ไม่เชิง มันจะเป็นร้านอาหารก็ไม่ใช่ ผมก็เลยเลือกโมเดล kiosk ซึ่งต้องบอกว่าเดี๋ยวพอเรามาคำนวณการลงทุนให้ทุกคนได้เห็นกันเนี่ยว่าลงทุนเท่าไหร่จะคืนทุนเมื่อไหร่ ข้อมูลทุกอย่างเป็นข้อมูลสมมุติฐานจากประสบการณ์ของผมเท่านั้นนะครับ พูดง่ายๆคือมโนเหมือนเดิมนี่แหละ ฉะนั้นมันอาจจะมีถูกบ้างผิดบ้าง ไม่ตรงบ้าง ใครรู้ก็คอมเมนต์เข้ามาบอกหน่อย ซึ่ง วิธีการสอนเจ๊งในกระดาษหรือการคำนวณพวกนี้เราจะย้ำเสมอนะเราเรียกว่าการทำ feasibility study คือการวิเคราะห์ความเป็นไปได้ก่อนการลงทุนบริษัทมหาชนทุกแบรนด์เชนร้านอาหารทุกแบรนด์ไม่ว่าจะอยู่ในธุรกิจอะไรทุกคนทำ feas เสมอยกเว้น SME แบบเราเพราะเรามองว่าเป็นเรื่องที่เข้าใจยากเราก็เลยอยากจะสอนทุกคนให้เข้าใจง่ายแล้วก็ถ้าใครอยากเรียนรู้เชิงลึกเนี่ยจริงๆอ่ะเราก็เปิดคอร์สที่ชื่อว่าคอร์สเจ๊งในกระดาษเหมือน อี พี นี้แหละ Restaurant Feasibility Study ใครสนใจก็ทักเข้ามาถามเราได้เราจะมีเปิดอยู่เรื่อยๆนะครับคุณก็ได้เรียนรู้การวิเคราะห์พวกนี้แหละในเชิงละเอียดนะคุณจะเรียนรู้ตั้งแต่การเลือกทำเลการวิเคราะห์กลุ่มลูกค้าการวิเคราะห์คู่แข่งการวาง business model การสร้างแบรนด์รวมไปถึงการคำนวณความเป็นไปได้ในเรื่องของตัวเลขต่อให้คุณไม่ได้จบการคำนวณมาผมการันตีทุกคนทำได้แล้วเราก็จะมีตาราง Excel เอาไปให้ทุกคนได้ใช้กันจริงๆแล้วไม่ว่าเราจะซื้อแฟรนไชส์หรือเราจะเปิดแบรนด์เองเอาไปใช้ได้ทุกอย่างเลย ทีนี้เรามาดูกันต่อว่าแล้วแบรนด์อย่าง Phoenix Lava เหมาะกับกลุ่มลูกค้าแบบไหน จากที่ผมลองทำการบ้านหาข้อมูลมา ถ้าเป็นทำเลที่มี traffic ผ่านไปผ่านมาเยอะในชุมชน แล้วก็มีกลุ่มที่แม่แม่เดินอ่ะผมว่าเหมาะแบรนด์แบบนี้ลูกน่าจะชอบผู้หญิงน่าจะชอบออฟฟิศสำนักงานเหมาะไหมอันนี้ผมว่าเหมาะแต่ก็ต้องเป็นออฟฟิศสำนักงานที่มีกำลังซื้อนิดนึงเนาะเพราะว่าซาลาเปาเริ่มต้นที่ สามสิบเก้า บาท ในขณะที่ตลาดมันอาจจะอยู่ประมาณสัก ยี่สิบเก้า บาท ฉะนั้นก็ต้องเป็นทำเลที่ในหัวเมืองแหละ ถ้านอกเมืองแบบโอ้นอกเมืองต่างจังหวัดเลย อันนี้ก็อาจจะไม่แนะนำนะ แต่ว่าอย่างที่บอกลองคุยกับเจ้าของแฟรนไชส์ดู ถ้าให้พูดก็เหมือนเรียกว่าเป็นกลุ่ม Family แล้วก็กลุ่ม Female อ่ะ เป็นกลุ่มครอบครัวแล้วก็ต้องเป็นแบบผู้หญิงหลักๆด้วย ทีนี้เราจะเลือกโมเดลที่เป็น kiosk ใช่ไหมครับ ที่เราบอกว่าลงทุน เจ็ดแสนห้าหมื่น บาทอ่า เจ็ดแสนห้าหมื่น บาทมีอะไรบ้างเขาบอก เจ็ดแสนห้าหมื่น บาทเนี่ยมีค่าออกแบบ สามหมื่นห้าพัน บาท มีค่าก่อสร้างตกแต่งงานระบบทุกอย่างแล้วนะอยู่ที่ สี่แสน มีค่าอุปกรณ์ในร้านอีก หนึ่งแสนแปดหมื่นห้าพัน สัญญา สาม ปีแรกอยู่ที่ หนึ่งแสน บาท มีค่าดำเนินการก่อนเปิดร้าน น่าจะเป็นไม่รู้ว่าเรื่อง training การตลาดมั้ง สามหมื่น บาท ทั้งหมด total เนี่ยลงทุนที่ เจ็ดแสนห้าหมื่น บาท แล้วก็มีค่า พี โอ เอส รายปีอีก หนึ่งหมื่นแปดพัน นี่เราพูดไปแล้วนะครับ แต่ในมุมของผมนะ มีแค่ เจ็ดแสนห้าหมื่น บาท ถามว่าเปิดร้านได้ไหม ไม่ได้นะครับ เพราะอะไร เพราะเราต้องมีเงินมัดจำที่อีก ซึ่งโดยปกติเงินมัดจำพื้นที่ kiosk แบบเนี้ยเราตีไว้เลยว่า สาม เดือนคือขั้นต่ำ ถ้าเราคิดที่ สาม เดือน แล้วเราคิดว่าค่าเช่าอยู่ที่ สามหมื่น บาท เท่ากับเราต้องมีเงินมัดจำพื้นที่บวกไปอีก เก้าหมื่น บาท เก้าหมื่น บาทบวก เจ็ดแสนห้าหมื่น บาท ถามว่าเปิดร้านได้ไหม ก็ยังไม่ได้อีกนะ เพราะว่าธุรกิจประเภท retail แบบเนี้ยเราต้องจ่ายเงินก่อนถึงจะได้เข้าไปอยู่ในเดือนนั้น ฉะนั้นเราต้องบวกอีก สามหมื่น บาท คือจ่ายก่อนอยู่เข้าไปด้วย รวมแล้วเนี่ยเงินลงทุนที่เราต้องมีขั้นต่ำคือ แป ดแสนเจ็ดหมื่น บาท เพียงแต่ว่าไอ้ก้อน แปดแสนเจ็ดหมื่น บาทเนี่ยไอ้แสนสองเนี่ยมันเป็นเงินที่ส่วนหนึ่งเราเอาไปจ่ายในค่าดำเนินการอีก เก้าหมื่น บาทเนี่ยเราจะได้คืนถ้าเราออกตรงสัญญาซึ่งยากมากที่จะออกตรงสัญญาอยากให้คิดว่า เก้าหมื่น ตรงนี้เป็นเงินลงทุนที่จ่ายทิ้งไปเลยแล้วก็อาจจะต้องมีเงินทุนสำรองอีกสักแสนกว่าบาท สองแสน เพื่อให้ cover ค่าใช้จ่ายจากสามเดือนนะวันที่ลูกค้าอาจจะยังไม่ติดด้วยก็ง่ายๆอ่ะมันต้องเตรียมเงินในกระเป๋าไว้สักหนึ่งล้านบาทอ่ะขั้นต่ำซึ่งจริงๆค่าอุปกรณ์เนี่ยมันแค่แสนกว่าบาทเองแล้วก็ค่าแฟรนไชส์แสนเดียวค่าแฟรนไชส์ฟรีแสนเดียวจริงๆคือถูกมากแต่มันดันไปบวมกับค่าตกแต่งก่อสร้างเพราะเข้าใจแหละว่าเขาต้องการสร้างแบรนด์ให้มันดูดีไม่ใช่อยู่ดีๆจะเอาตู้เย็นมาตั้งเอาตู้ซาลาเปามาตั้งแปะป้ายไวนิลตั้งอันนั้นมันก็คงไม่เรียกเป็นแบรนด์หรอกคนก็คงไม่อยากจะซื้อเขาก็คงต้องสร้างเหมือนเป็นบ้านของ Phoenix Lava มั้งผมว่า ทีนี้อ่ะมาถึงช่วงเวลาที่ทุกคนอยากรู้และเรื่องการคำนวณ สมมุติฐานของผมเหมือนเดิมนะให้กะกะผมว่า food cost ธุรกิจแบบนี้ต้องมี สามสิบห้าถึงสี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ มันคงไม่ต่ำระดับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ แน่นอน ซึ่งเราจะเอาตัวเลขกลางแล้วกัน ผมว่าวัตถุดิบ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ make sense ไม่มากไม่น้อยจนเกินไป แล้วก็ค่าน้ำค่าไฟค่าแก๊สเราอยู่ใน community mall ซึ่งเขามีไฟอยู่แล้ว น้ำก็อาจจะมีล้างนู่นล้างนี่บ้าง ก็อาจจะมีค่าไฟ ผมว่า ห้าพัน การันตีเหลือ ขออนุญาตคิดไปด้วยนะ อยากบอกทุกคนว่าแบบคือเราคิดสดจริงๆอ่ะ ทีนี้ถ้าถามว่าค่าเช่าประมาณเท่าไหร่ ผมขอยึดสักค่าเช่า สามหมื่น เป็นหลักก่อนแล้วกันเนาะ ที่เราเลือกค่าเช่า สามหมื่น เพราะว่าในกรุงเทพก็ยังหาทำเลในห้างดีๆ บางที่ สามหมื่น อาจจะยังพอได้ ถ้าอยู่ใน community mall สามหมื่น นี่คุณได้สบายแน่นอนอยู่แล้ว ทีนี้อ่ะ scenario แรกเราคิดว่ามีลูกค้าแค่ ยี่สิบห้า หัวต่อวันพอ ไม่ขอเยอะเลย ยี่สิบห้า หัวต่อวัน แล้วก็ ticket average ต่อหนึ่งบิลอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ บาท ก็คือเรามีมา ยี่สิบห้า คนต่อวัน แล้วก็คนหนึ่งซื้อ หนึ่งร้อยแปดสิบ บาท เราจะได้ สี่พันห้าร้อย บาทต่อวัน ต่อเดือนก็จะตกที่ หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพัน บาทนะครับ นี่คือเป็นรูปแบบของรายได้อยู่ที่ ยี่สิบห้า หัวเนาะ ทีนี้เราลองมาคำนวณค่าใช้จ่ายรายเดือนถ้าเราขายได้ ยี่สิบห้า หัวกัน แน่นอนค่าเช่าเราบอกไปแล้วว่า สามหมื่น บาท ค่าวัตถุดิบอยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เราก็เอา หนึ่งร้อยแปดสิบ คูณ ยี่สิบห้า หัว คูณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วคูณด้วย สามสิบ วัน ก็จะอยู่ที่ ห้าหมื่นสี่พัน บาท ค่าน้ำค่าไฟเราคิดอยู่ที่ ห้าพัน บาท ค่าพนักงานเราคิดสัก สองหมื่นหกพัน บาท ก็คือพนักงานคนหนึ่งคือ หนึ่งหมื่นสามพัน บาท อันนี้คือเรียกว่ารวมค่าใช้จ่าย Service Charge Incentive อะไรไปแล้วเนาะ อยู่ที่ หมื่นสามพัน ต่อคน ค่า Marketing Fee กับ Royalty Fee เนี่ยก็คือ สามเปอร์เซ็นต์ กับ สองเปอร์เซ็นต์ รวมกันก็คือ ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็คืออยู่ที่ หกพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาท พี โอ เอส รายเดือนอีกประมาณเดือนละ หนึ่งพัน แล้วผมให้ค่าใช้จ่ายอื่นๆนะ อื่นๆ คือเราอาจจะลืมตกหล่นอะไรก็ตามอีก ห้าพัน บาทเข้าไปนะครับ เดี๋ยวลองมาดูกันว่าค่าใช้จ่ายเท่าไหร่แล้วจะเหลือหรือเปล่า ออกมาแล้วเรามีค่าใช้จ่ายอยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยห้าสิบ เมื่อหักกับรายได้เราจะได้กำไรอยู่ทั้งสิ้น เจ็ดพันสองร้อยห้าสิบ บาทก่อนหักภาษีด้วยนะครับ ก็ อืม ถ้าหักภาษีแล้วก็มูลนิธิดีๆนี่เองอะ ไม่ขาดทุนนะ ไม่เหลืออะไรเลย ฉะนั้นให้รู้ไว้ว่าถ้าจะทำแฟรนไชส์ Phoenix Lava ยี่สิบห้า บิลต่อวันไม่พอจริงๆ แต่ในมุมของการคืนทุนเหรอ ลองคิดดู เราลงทุน แปดแสนเจ็ดหมื่น ถูกไหมเมื่อกี้ที่บอกหาร เจ็ดพันสองร้อยห้าสิบ หนึ่งร้อยยี่สิบ เดือนคืออะไร สิบ ปี สิบ ปีพอดีครับ เป๊ะ โอ้ เหนื่อย ลองมาดูว่าถ้า ยี่สิบห้า บิลไม่รอด คูณ สอง เป็น ห้าสิบ บิลซิ จะเป็นเท่าไหร่ ค่าเช่าเหมือนเดิมอยู่ที่ สามหมื่น ค่าวัตถุดิบเอา หนึ่งร้อยแปดสิบ ก็คือต่อบิล คูณ ห้าสิบ บิล คูณ ฟู้ดคอส สี่สิบเปอร์เซ็นต์ คูณ สามสิบ วัน ก็จะออกมาที่ หนึ่งแสนแปดพัน บาท ค่าไฟค่าน้ำเหมือนเดิมคือที่ ห้าพัน พนักงาน สอง คนผมว่ายังเอาอยู่ เพราะว่าอาหารประเภทซาลาเปามันไม่ต้องมีการเตรียมการเยอะ คือหยิบใส่เตานึ่งเป็นก็คือจบแล้วค่า fee ที่รวมกันอยู่ที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ ทั้ง Marketing Fee แล้วก็ Royalty Fee เนี่ยอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพันเจ็ดร้อยห้าสิบ ค่า พี โอ เอส พันหนึ่งเหมือนเดิม อื่นๆผมให้อีกเป็นหมื่นหนึ่งต่อเดือนเลยนะ คือค่าจิปาถะทั้งหลายที่มันคิดจะมีอ่ะ ทีนี้ ห้าสิบ หัวรายได้ก็ต้องเอา หนึ่งร้อยแปดสิบ คูณ ห้าสิบ หัวคูณ สามสิบ เราจะมีรายได้ต่อเดือนอยู่ที่ สองแสนเจ็ดหมื่น บาท เรามีค่าใช้จ่ายอยู่ที่ หนึ่งแสนเก้าหมื่นสามพันเจ็ดร้อยห้าสิบ เอามาลบกัน เท่ากับเราจะมีกำไรอยู่ที่ เจ็ดหมื่นหกพันสองร้อยห้าสิบ ก่อนภาษี แล้วก็ก่อนค่าเสื่อม เฮ้ย โอเค เฮ้ย ไม่แย่ ไม่แย่เลย อ่ะ ลองมาดูหารกับเงินลงทุน
แปดแสนเจ็ดหมื่นหารเจ็ดหมื่นพันสองร้อยห้าสิบ
คืนทุนอยู่ สิบเอ็ด เดือนครึ่ง ก็ตีปีหนึ่งคืนทุน ก็โอเคก็ถ้าดูตามอันนี้ ยี่สิบห้า บิลยังไงก็ไม่รอด แต่ถ้าเกิน ยี่สิบห้า บิลเนี่ยจะเริ่มมองเห็นกำไร แต่ถ้าได้สัก สามสิบ สี่สิบ บิลเป็นต้นไป อันเนี้ยอยู่ได้แน่ๆ การันตี แต่ก็ต้องมาดูต่อนะว่าในชีวิตจริง มันมีอะไร มันมีปัจจัยอะไรบ้าง อย่างแรกนะวันนี้ผมคิดที่ Ticket Average อยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ บาทต่อบิล เราก็ต้องลองคิดว่าถ้าซาลาเปาเราลูกละ สามสิบเก้า ตีละลูก สี่สิบ คนหนึ่งซื้อกี่ลูก สี่ ลูก ก็ หนึ่งร้อยหกสิบ ก็เป็นไปได้ปะอาจจะมีน้ำอีกแก้วหนึ่งก็ สองร้อย จริงๆมองว่า หนึ่งร้อยแปดสิบ บาทเป็นไปได้ แต่ถ้าใครคิดว่าเฮ้ยที่คิดมา หนึ่งร้อยแปดสิบ บาทต่อบิลมันเยอะเกินไป คุณก็อาจจะเปลี่ยนตัวเลขเป็น หนึ่งร้อยห้าสิบ หนึ่งร้อยหกสิบ อัตราการคืนทุนก็จะยาวมากขึ้น เพราะว่ากำไรต่อเดือนก็จะน้อยลงถูกไหมก็ลองไปคิดกัน ค่าเช่า ถ้าคุณไปอยู่ในห้างที่ระดับแบบโอ้โห prime area ขนาดนั้นผมว่า สามหมื่น ก็ไม่อยู่นะ ก็อาจจะต้องเป็น ห้าหมื่น ถึง หกหมื่น แต่ผมคิดว่าไม่น่าจะเกินนี้เท่าไหร่หรอกแต่ ถ้าคุณไปอยู่ในห้างที่มัน prime area ขนาดนั้น และค่าเช่ามันแพงขึ้น มันก็ควรจะต้องการันตีไหมว่า คุณก็น่าจะมียอดขายที่มันเพิ่มมากขึ้น เพราะว่าจำนวนลูกค้ามันก็จะเยอะมากขึ้นก็ที่เหลือเนี่ยก็ต้องไปนั่งดูแล้วว่าเอ๊ะมันจะมีค่าใช้จ่ายอื่นๆอะไรอีก ยกเว้นว่าคุณอาจจะต้องทำ local store marketing ที่บอกว่า สองเปอร์เซ็นต์ ที่จ่ายให้กับแฟรนไชส์เนี่ยเขาเรียกว่า nationwide marketing คือเป็น marketing หลักของแบรนด์ แต่ถ้าเกิดคุณอยากจะทำแคมเปญลดอะไรทั้งหลายเนี่ย อันเนี้ยก็เป็นต้นทุนของแฟรนไชส์ซีเอง อ๋อ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือ อันนี้ผมยังไม่รวมการขายผ่าน delivery นะครับ ซึ่งถ้าสมมุติคุณบอกว่า ห้าสิบ บิลเฉพาะหน้าร้าน แล้วคุณจะดันได้อีก สิบ บิลหรือ ห้า บิลใน Delivery อันนี้มันจะเป็นกำไรที่เพิ่มมากขึ้น แต่ถ้าคุณบอกว่า ห้าสิบ บิลนี้รวม Delivery ไปแล้ว คุณก็ต้องไปหักต้นทุน สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของ จี พี Delivery หักออกไปอีกนะ ขึ้นอยู่กับว่า ห้าสิบ บิลนั้นกี่บิลหลักที่เป็น Delivery คุณก็หักต้นทุนของ จี พี Delivery ออกไปเท่านั้นเอง ก็ถือถ้า ห้าสิบ บิลแล้วก็รวม Delivery ด้วย ตัวเลขมันอาจจะ drop ลงกว่านี้หน่อย แต่ว่าก็คอนเซ็ปต์ประมาณนี้แหละ สรุปแล้วกันว่าในมุมผม Phoenix Lava เป็นแบรนด์ยังไง ในมุมผมก็คิดว่าเป็นแบรนด์ที่น่าสนใจนะ แต่ไม่ mass คือน่าสนใจแต่ไม่ mass คืออะไร คือถ้าผมเป็นแบรนด์ซาลาเปาแบบวราภรณ์ซาลาเปา ไอเนี่ยไม่ว่าไปไหนอะมันขายได้แน่นอนคือมัน mass แต่โครงสร้างต้นทุนเราไม่รู้ว่าเป็นยังไง แต่ Phoenix Lava เป็นแบรนด์ที่น่าจะมีลูกค้าเฉพาะกลุ่มและเหนียวแน่น ในมุมของผมนะครับ Family กลุ่มผู้หญิง กลุ่มคนทำงานผมว่าชอบ เพราะกลุ่มคนทำงานเดี๋ยวนี้เขาไม่ได้แคร์แค่ของถูกอย่างเดียวละ เขาแคร์สไตล์ เขาแคร์แบรนด์ แล้วแบรนด์ Phoenix Lava เป็นหนึ่งในแบรนด์ที่ผมว่าทำแบรนด์ branding ได้ดี ทำแบรนด์ ซี ไอ ได้ดี จะเห็นว่า packaging นู่นนี่ของเขามันออกมาหน้าตาดีหมดเลย แล้วก็เขาแคร์ถึง user experience ไอ้กระดาษที่มันต้องรองข้างใต้ซาลาเปาเนี่ย ปัญหาของผมคือเรามักจะกินกระดาษกับซาลาเปาเข้าไปด้วย เพราะมันแกะออกมาลำบาก แต่ของเขาเขาทำจากอะไรไม่รู้อ่ะ มันแบบมันแกะออกมาง่าย แล้วเหมือนเราเคยดูว่ามันดีต่อโลกด้วย พวกเนี้ยผมว่าเขาเขาใส่ใจ detail เยอะมาก แต่การใส่ใจ detail มันก็มาพร้อมกับต้นทุนที่มันเพิ่มเข้ามาแล้วเหมือนกัน ฉะนั้นอย่างแรกผมว่ากลุ่มลูกค้ามันไม่ได้ mass มาก เราต้องเลือกให้ดีว่าทำเลแบบไหนถึงเหมาะ ผมว่า community mall เหมาะ ห้างสรรพสินค้านี่คือเหมาะเลย stand alone ในมุมผมนะ อาจจะยังไม่แนะนำ ยกเว้นว่าเป็น stand alone ที่อยู่ใจกลางชุมชนที่เป็นฐานลูกค้าเป้าหมายเลย เช่นไปอยู่ในตลาดแบบฟู้ดวิลล่าของราชพฤกษ์แบบเนี้ยผมว่าอันเนี้ยเหมาะ คือมันเป็นสินค้าอย่างที่บอกตอนแรกมันคือ impulse buy impulse buy คือมันต้องไปอยู่กับสินค้าอย่างอื่นหน่อยๆด้วย มันต้องมี traffic คนผ่านไปผ่านมาเขาถึงจะหันมาซื้อได้ แล้วก็เหมาะกับใคร เหมาะกับคนที่มีเงินครับ คือถ้ามีเงินสักสองสามแสนนะไปดูแบรนด์อื่น อันเนี้ย ต้องมีเงินเลยนะล้านหนึ่งยังไงก็ต้องมีผมมองว่าร้านแบบนี้ทำเลดีคือปังเลยเพราะว่า ยี่สิบห้า ออเดอร์กับ ห้าสิบ ออเดอร์เนี่ยคนดูอาจจะมองว่าแบบก็ต่างกันวันละแค่ ยี่สิบห้า ออเดอร์แต่ในมุมตัวเลขก็จะเห็นว่าจาก ยี่สิบห้า ออเดอร์คือไม่มีทางคืนทุนเลยพอมาเป็น ห้าสิบ ออเดอร์คืนทุนใน หนึ่ง ปีทันทีฉะนั้นแค่เราอยู่ประมาณวันละ สามสิบ ออเดอร์ก็มีโอกาสถ้าวันหนึ่งเราเปิด สิบ ชั่วโมงชั่วโมงหนึ่งเราขอ สาม คนไปคิดดูว่าชั่วโมงหนึ่งสามคนมีโอกาสเป็นไปได้จริงไหมนะไม่มีใครสามารถตอบได้นอกจากตัวเราเองที่จะต้องเข้าไปเก็บข้อมูลไปศึกษาไป survey ทีนี้ไม่เหมาะกับใครไม่เหมาะกับทำเลนอกเมืองแบบนอกชุมชนเลยอ่ะอันนี้ผมว่าไม่เหมาะทำเล stand alone จ๋าๆที่ไม่ได้มี traffic แบบออร์แกนิกเข้ามาอันนี้ก็คงไม่ได้เหมาะไม่เหมาะกับทำเลที่มีกำลังซื้อต่ำเด็กมัธยมมหาลัยผมว่าอาจจะยังไม่เหมาะด้วยซ้ำอ่ะมหาลัยยังขอตังค์ที่บ้านอยู่เลยอ่ะทำเลโรงงานอุตสาหกรรมอย่างเงี้ยไม่เหมาะก็ต้องเป็นทำเลออฟฟิศซึ่งแบบจุดดีของ Phoenix Lava เนาะอย่างที่บอกไปไม่ว่าจะเป็น branding ซี ไอ อ่ะเขาใส่ใจ detail ทุกเม็ดจริงๆวัตถุดิบบางอย่างเอามาจากญี่ปุ่นมี story ความเป็นญี่ปุ่นคือใส่ใจทุกอย่างเก็บทุกรายละเอียดไม่เชื่อเข้าไปดู Facebook เขาแล้วจะเห็นเลยว่าโหแบรนด์นี้มันสุดสุดจริงๆซึ่งแบบผมชื่นชอบแบรนด์นี้อยู่แล้วก็เลยรู้สึกว่าเราเราไม่ได้อวยในมุมการลงทุนนะครับแต่เราอวยในมุมของการสร้างแบรนด์เพราะผมอยากให้ผู้ประกอบการทุกคนจริงๆอ่ะหันมาสร้างแบรนด์หันมาใส่ใจกับ value เราจะได้ไม่ต้องไปตกอยู่ในกับดักของราคาหรือกับดักของต้นทุนที่เราไม่มีทางสู้กับโรงงานอุตสาหกรรมได้เลยสิ่งเดียวที่เราจะสู้ได้คือ branding เรื่องการสร้างแบรนด์และแบรนด์เนี่ยทำได้ค่อนข้างดี สุดท้ายก็อย่างที่บอกว่าทุกการลงทุนมีความเสี่ยงเราไม่เคยบอกว่าแบรนด์ไหนดีกว่าแบรนด์ไหนไม่มีแบรนด์ที่ดีที่สุดในตลาดมีแต่แบรนด์ที่เหมาะและไม่เหมาะกับเราเท่านั้นซึ่งเราจะรู้ได้ไงว่าเหมาะหรือไม่เหมาะก็มาจากการเก็บข้อมูลการวิเคราะห์การศึกษาและการคำนวณอย่างละเอียดเท่านั้นนะครับก็หวังว่าอันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งตัวอย่างแบรนด์ที่ทำให้ทุกคนได้มีโอกาสเรียนรู้ศึกษาบางคนอาจจะดูแล้วรู้สึกว่าเออฉันไม่เหมาะกับธุรกิจนี้ไม่เป็นไรคุณก็เอาเงินไปทำธุรกิจอื่นบางคนอาจจะบอกว่าเฮ้ยฉันชอบธุรกิจแบบนี้นะแต่เราก็ต้องไปหาทำเลหากลุ่มลูกค้าที่ตอบโจทย์กับเขาด้วยเหมือนกันมันมันคือการต้องแต่งงานกันนะเราจะดูฝั่งใดฝั่งเดียวไม่ได้ก็ถ้าชอบคลิปดีๆแบบนี้ก็อย่าลืมเหมือนเดิมกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์แล้วก็ใครที่อยากให้ไปรีวิวแฟรนไชส์ไหนไปเจ๊งในกระดาษกับแฟรนไชส์ไหนก็พิมพ์เข้ามาหรือแบรนด์แฟรนไชส์ไหนที่อยากให้เรารีวิวอยากให้เราลองคำนวณแบบเจ๊งในกระดาษก็ติดต่อเราเข้ามาแต่ต้องบอกว่าเราไม่เชื่อคุณเราเชื่อตัวเราเองเราจะมาสอนทุกคนคำนวณแบบความเชื่อของผมฉะนั้นต้องบอกอย่างที่บอกทุกครั้งคือตัวเลขผมมโนแต่เรามโนอย่างมีตรรกะมีเหตุผลก็เอาไปคิดในมุมมองตัวเองดูแล้วเดี๋ยว อี พี หน้าจะเจอกับแบรนด์อะไรก็อย่าลืมมาติดตามกัน